ผมวันนี้ผิดพลาดประการใดนะครับผมลามกหรือสิบแปดบวกให้พี่น้องมองเป็นศิลปะนะพี่น้องเรามองข้ามไม่ได้คำว่าสิบแปดบวกชีวิตจริงเราแล้วและเติบโตกับคำว่าการพัฒนากับทุกศาสตร์ทุกศิลป์ครับพี่น้องขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจสำหรับทีมงานโตเกียวมิวสิกขอบคุณครับ
<laughs> เอาในรอบนี้ครับพี่น้องนะครับความมันสื่อโนเซลยังบ่จบเพียงเท่านี้
บ่จบฮะแล้ว
นะครับ จังไหนครับบอส
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารละเว้ย
พูดแล้ว
เออ เดี๋ยวเขามาเจอทีม A กับทีม B ในช่วงนี้
ครับผม
ในช่วงไฟสุดท้ายเรียนเชิญทีม
ครับ
A และ B นะครับผมบนเวทีได้เลยครับบอกเลยว่าเมื่อกี้นี่ป้าด
ครับ
ศิลปินไม่แหม
ปาดอีเลียครับ
ไม่แกะกล่อง
ครับโอ้แกคือ <laughs> แกคือเป็นแผ่วๆขึ้นมาเยอะ
<coughs> ไม่แกะกล่อง
ครับผม กล่องจริงๆ
กล่องจริงๆเขาเรียกว่าโปรเจกต์สองอยู่ในหมวดโตเกียวมิวสิกโปรเจกต์สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผมสุดยอดนะครับสำหรับ ครับอยู่ในหมวดของ
เส้นสัญญา เดี๋ยวดิ
ของผู้ใด เอาบ่
เออ
เออเห็นบ่พี่น้อง
เขาสุ่มเส้นตัว
นั่นล่ะเพิ่นว่ามามืดเป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้องนะครับ
ครับมาลูกมาขึ้นมาเลยทีมงานเรา เฮ้ย สู้โสอย่างกันเดี๋ยวนี้นะสู้ขึ้นมามันเดือก
<laughs>
สู้พี่ปอบ
มาเด้อมาเด้อ
หูบอกว่าปฐมบันเทิงศิลป์ถากูอยู่
นั่น
เขาจะเก็บห้านก็ตอนไหน
<laughs> บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตอนหกโมงเช้าก็ได้ครับบอส
เฮ้ยบ่หู หูจากหูงานกูไป ฮะ
ไปตอนหกโมงเช้าก็ได้ครับ
เตี้ย
ครับไปเก็บห่านซอยเพิ่นซะเนี่ย
โอ้ อีพ่อดาบสอโทษนำเราเห็นบอ
<laughs>
มาหัวหน้าที่มาคุณแม่ และนี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันในค่ำคืนนี้
ครับ
ระหว่างทีม A
และทีม B ครับ
ทีม B ครับมา คบกันไป
ครบละค่ะ
ยังไหวอยู่บอคุณฝนระดาวัน
หัวหน้าทีม A อยู่ไหนครับ
สบ สบมยหหัวหน้าทีมเอบอกขึ้นมาละค่ะ
โอ้เป็นยังครับ
ทำไมอ่ะ
วินแล้ว
อ้าวหัวหน้าทีมบอมามือ
อย่ามาขิง อย่ามาขิง อย่ามาขิง
เอา
ซัมนี่
อีหยังซ้ำนี่
อันนี้แปลว่ายังครับ
เอาจังซี่ระหว่างคุณวิเชียรและคุณฝนรัตดาวานวันนี้
จิบจิบ
ค่ะ
ในช็อตนี้ช็อต fighting สุดท้ายแล้ว
ครับ
เราจะให้คุณวิเชียรชัยเลิศและคุณฝนรัตดาวานส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าผิดว่า
เอาวิเชียรเชื้อทอง
นั่น เปลี่ยนนามสกุลแล้วหนึ่ง
เออ มาจับกูโหลดมาจับให้มันแล้วซะมือเศร้าอยู่ถ่ายอยู่นะโตเกียวออฟฟิศโทรเลยหนึ่งเก้าหนึ่งโทรรับเลย
เออ เออเลิศ
บอยผู้ใดมากล้าจับห้าดอก
ที่อาจังซี่คุณวิเชียรเชื้อทองและคุณฝนราวันนะครับผมส่งสมาชิกมาหนึ่งคนให้เรียกว่าจะส่งหญิงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ชายก็ดี
ค่ะ
ครับ
ระหว่างคนละทีมละหนึ่งคนนะครับผมมาประชันฟ้อนเกี้ยวตรงนี้สามคู่ครับ
ปาติโท
ส่องไผไปทีมข่อยกัสนาเบิดแหละ
เออ
อย่ามาขิง อย่ามาขิง
บอสคะ ขออนุญาตได้ไหมคะ
ครับ
ไหนๆกับไหนๆแล้วคอยเอาน้องยูรีมาไว้ที่บีคู่จูนไว้ที่เอได้บอ
บ่ได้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 
เอา
อันนั้นเพิ่นเป็นทีม ซี
อ่า
อันนั้นคือทีมซี
กรรมการกลาง
ครับ
ไม่แต่อยากให้น้องยูริกับครูจูนเกี่ยวกันไงได้ไหมคู่แรก
เอาอย่างนี้ เป่ายิงฉุบว่าใครอยู่ทีม A หรือทีม B เอา
เออมาเลย
ใคร ใครแพ้อยู่ทีม A
เออ
ใครชนะอยู่ทีม B
กี่รอบกี่รอบกี่รอบ
อ้าว โอละน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
บ้านไหนนี่โอลานอนนี่
อุดร
เขาบอกว่ายังยิงเยาวปักกระเป๋ายิงชุบ
กระเป๋า เอา
แบบไหน
แพ้อยู่ทีม A ครับ
เออ
เดี๋ยว
เอ้า
ทีมเอมันเลิศอยู่แล้ว ภาษาซัมพูไซนั่นทีมเอนั่น
บอสคะเปิดปฐมมาเลิก
ครับ
เอาครูแรกเลยน้องยูริกับครูจูน
เบื่อ
มา
มา
คู่แรกคุณวิเชียรเชื้อทองส่งใครครับ
ก็ครูจูนไง
สู่นะลูก
คู่แรกคุณรัตดาวันส่งใครครับ
ส่งน้องยูริไปเลยค่ะ
อ่าอาจารย์ดนตรีมา
อย่ายอมแพ้เด้อหลานเด้อ
น้อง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 
สอจูนสอจูนสอจูน
นี่ศิลปินแห่งชาติ
สู่เขาได้ยูริ ไอ้ฝากไว้กับเจ้าได้น้อง
บ่ต้องญาตินะลูก สู่เขาสู่ว่าได้สี่เลยมาเนี่ย
ครูจูน การเขาจะเป็นหมอลำสิ่งซัมบูซ่าน่ะจิกหัวตีไปโลดจิกหัวตีไปโลด
เออก็จะแก้สีแดงแท้เนาะ
เออ
เย้
ยูริสู่เขาได้ยูริเอ้ย
ระหว่างครูจูนี่และน้องยูริครับ เอ้ยครูแบกกะเชียดีดี
ครูจูนครูจูน เอาเลยครูจูน
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยนี่ยก
มาคือลำไทยเก่งแต่สู
โอ้ยก็สิยานซบคือจะได้อยู่ใจพุ่นเนี่ย โอ้ยเด็กหัดใหม่เนาะ น้องบ่คอย
เอาซี่เอาซี่เอาซี่ครูจูนอ่อนแอแล้ว
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาครูจูนแล้ว
หมอลำซิง
บอ
หมอลำไฟใช่ต้องน้ำกรดหมอลำไฟยิ่งได้ละ เออไฟยิ่งน้ำหนาให้ไฟใช้น้ำกรดเนี่ย
ครูจูนและเอลดีอยู่แล้ว
เออ
ยูริน้องเขาต้องหัดคน
เอาละเอา ทั้งหน้าบ่ได้ก็ลอยเมมาทั้งหลังนี่ล่ะโลด
นี่นะยูริน้องเห็นพวกเราแต่มันยังหยาบหยาบ
ตอนนี้น้องยูริกำลังกายภาพบำบัดนะครับ
ตอนนี้ครูจูนี่เริ่มพอดบ่ออกแล้วครับพี่น้องสงสัยน้องยูรินี่ใส่ของใส่ได้แล้ว
บอสเจ้าของหางคู่จูนไม่ได้แต่เขาบอกให้ทีมข่อยข้างแท้
เอายังสิ ยูริมาพานยูริ ส่งหัวหน้าที่ไป
เออ
หัวหน้าทีมยูริทั้งพูด
อาจารย์วิเชียร
โอ้
เออหัวหน้ายูริทั้งพูด
ข่อยบอกแล้วว่าจะเอา เอาอย่างนี้ น้องยูริไม่ ผ่าน ส่งบอสบิ๊กไปได้ไหมคะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว บอลบีเป็นหัวหน้า
อ๋อ บ่ได้บอก
บอลบีเป็นหัวหน้าบ่ได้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 
บ่ได้จังไหน
มาเลยหัวหน้ามาเลย
บ่ได้จังไหนบ่ได้จังไหน
เจ้าเลือกเลยบอสจะอยู่ทางข่อยเจ้าเลือกเลย
เอา
เจ้าสิเอามือกองไปฟ้อนใส่อยู่บ่
มันสิคืออยู่บ่แม่
เออ
พี่บิวพี่บิวอย่าว่าแต่น้องยูริอันนี้กับกายภาพบำบัดคือกัน
มึงโดนถูกกูตีห้านี่
เออเออ
ทีมเอแพ้แล้วมือนี่ทีมเอแพ้แล้ว
เอาไปเฮ็ดแม่เฮ็ดแม่ นี่
ส่งบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปค่ะ
มา ลา จุดนี้หีทอพ้นอย่ายอมแพ้เด้อล่ะเด้อ
ป้า ปาดบอดมาคือพ่อสมจิตบอท้องแบบ
นี่
ไผสิสู่จุนี่หีทอพ้นบ่ได้เด้
ไพ่ที่สู่
จังสี่ในแม่เขาจังว่ามวยถือครู
เอ
เออ
อ
โอ้
แต่ว่าแต่ข่อยบอกเลยนะว่าบนนี้ข่อยเชียร์คู่จูดนะเขามาเชียร์บอสบิ๊ก
จะเป็นกบฏอีกไร
ข่อยเป็นกับ
อันทีมบีอันนี้ทีมเอ
ก็จังหวะส่งบอสเขาก็ไปเชียร์คู่จูด
ครูจุน
เอาทุกคน
มาอาจารย์นักดนตรีมา
ทุกคนนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลง
เอาเลย ไปเอาลาไป
คุณจูชูชู
สู ยกขาพาเดียวมาได้ไล่ห่างกับศิลปิน มันอันตรายอยู่เด้
แมน
เออเอาซ้ำนี่ล่ะพ่อพ่อดีพ่อควรแล้ว
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเป็นกระแสว่าขึ้นคู่กับสิยากอีกละค่ะ
เออ
แม่
เออมันแห้งเป็นหมอลำสิ่งอยู่มันเป็นคุณคุณเคยๆภาพจำจำจังไหนโบ
วัด
บอสขาเอาอย่างนี้ได้ไหมคะ
ฮะ ยังไง
ขอเบิ้งหัวหน้าทีมเอกับทีมบีฟอนเกี่ยวกันได้บ่ค่ะแพ้อยู่แล้ว
เอาได้เลยมา
เอ้ย
โอ้
พี่ฝนรัตดาวันพี่วิเชียรบุรีค่ะ
เอาอาจารย์จู
วิเชียรบุรีจังไรอันนั้นปิ้งไก่
วิเชียรบุรี เออแต่ละแล้ววันนี้เป็นพี่ไก่
บ้า มาเลยมาเลยบิว เอาไหม
ไป ลูกๆทีมบี ไปนวดให้แม่แม่ๆทีมบีเฮา
เบิ้งแล้วคอยเบิ้งแล้วสู่ทีมคอยบ่ได้ดอก
คอยกันไว้แล้วท่านละ
เออ
พ่ออย่าแพ้เขาเด้อพ่อเด้อ พ่ออย่าแพ้เขาเด้อพ่อ
สู้เขาเด้อแม่สู้เขาเด้อ
สู้เพิ่นเด้อพ่อ
สู้เขาแม่
ตอนแรกบายหีแล้วก่อนเลยพ่อ
โอ้ย
จบจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้จกไผ่บาดนี่เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมผัสก่อนกินไหนค่ะกินไหน
ว้า ห้ามปรับแพ้นะคะห้ามปรับแพ้นะคะ
เออเออเออเอาว่ะเอาล่ะเอาล่ะ เออ
บาทแรกล่อหมายทองน้อยแล้วเด้อพ่อ บาทแรกล่อหมายทองน้อยแล้วสักวัน
นี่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 
สู้เขาแม่สู้เขาล่อใบหำเราเลยแม่ล่อใบหำเราเลย
นี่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  ไก่ตีกันลังโค้งแล้วพี่น้อง นี่ ตะล่อมเขาเรื่อยๆพ่อตะล่อมเขาเรื่อยๆ
แม่รอเลยแม่แม่รอเลย
อีกบ่โดนดอกพ่ออีกบ่โดนค่ะ อีกบ่โดนเอิ้นรถโปเต็กตึงโอ้ ตอนนี้ยางตายหรือเหงื่อออกแล้วพ่อข่อยนี่เนาะ ปาดเฮ้ เฮ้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 เนี่ย ตายบ่ตายบ่น่า นั่น
เศร้าแน่เศร้าแน่
นี่
เอาจังสี่บอสขอเลือกเองเลยบอ ทีมเอขอน้องลีโอมาหนึ่งคน
น่า
ทีมบีขอน้องบอลมา
เนี่ย
เอาสิซีแกมเอาสิ
บอสค่ะ
ไม่ผิดมันอยู่ทีมเดียวกันไง
บอส บอสค่ะ
เออ
อุ้ยเอาน้องบอลมาสู่กับน้องลีโอจังไหน
เอามันจะเป็นจังไหนมันอยู่คนละทีมแหม่ซีแกมกับลีอันซีแกมกับบอล
บอสต้องเอาน้ำอุ่นมาสู่
เออเดี๋ยวเอาคนแรกก่อนถอนเบิ้งคู่นี้คู่นี้บ่เคยเห็นจักเทีย
เป็น
บอสคะ
โอ้บอกค่ะโอ้ครูนี่ยังบอกเคยเห็น
อย่าให้ผิดใจกันเด้อสู
ไม่ผิดค่ะไม่ผิดค่ะเพราะว่าซีเกมให้กำลังใจน้องบอลแล้ว
มีมะเนี่ย
เอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
อ
เขาเป่าเขาเป่าหัวกันแล้ว
หลังไม่ทำเยอะกว่า
เอาจังสี่ไปแล้วอาจารย์นตีเสียเวลาไป
นั่ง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 
ลูกไส้คอยน้ำตาไหลแล้ววะเนี่ย
สู้เขาลูกสู้เขา แม่ นั่งเชียร์
แม่มันเป่าหัวซะก่อน สู่เขาได้อีจอยลูกแม่จะขายหน้ามูแม่ได้ล่ะเด้อ
โอ้ยกินเราจะไปกอดกันเองอยู่ดอก
ไม่งั้นล่ะ
ซีแกมคือน้ำตาเข้าเบาลูก
ให้กำลังใจผัวบอก
หมอรับอย่างมันคือไก่ตีแท้ เอาสู่เขานกกระย่าง
เดี๋ยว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  เฮ้ยผิดกฎผิดกฎเปล่าเปล่าอาจารย์ไปต่อไปไปไป
เห็นบอ เห็นบออย่าพิดกันอย่าพิดกันอย่าพิดกัน
เฮ้ยหัวหน้าทีมทีมบีควบควบคุมพฤติกรรมศิลปินด้วยนะเว้ย
ไม่มีในกติกาค่ะบอส
หนูบอกแล้ว
บ่มีในกติกา
หนูบอกแล้วว่า
คันเอาน้องบอลนี่มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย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  นั่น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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนูบอกแล้ว
สรุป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 ทีมบีแพ้ค่ะเพราะว่าดึงหัวเจ้าของออก
ว่า
เออ
บอสคะ
บ่แม่ มันบ่ถือครูมันบ่ถือครู
บอสบอสเอาอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับผม
เอาซีแกมกับน้องบอลได้ไหมคะเอาแบบน่ารักน่ารักอาจารย์ขอดนตรีแบบน่ารักน่ารักอย่าเล่นแห้งด้วยคอยสิถึกดราม่าคอยมาเอาได้ไหม
อ่า
เอาหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสามไป ไปลูกไป
เนี่ย เนี่ยมันถือครูมันถือครู
เห็นปะมันจะไปนับกันลองซอ
เออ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 
โอ้ ยคือไอ้กับน้องดิ
เนี่ย
เนี่ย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  พ่อน่ะพ่อน่ะ
โอ้ลูกสาวเก็บโกด
ศาสตร์ศาสตร์และศิลป์เขาออกเต็มที่เลย นั่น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  เฮ็ดเอาลูกเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา เอ้ยมาเลิศแค่บัดนี้ เฮ้ย นี่นี่นี่
บาดมาขัดกันลูกไส้คอยแม่ เศร้าเศร้าเศร้าครูนี่เศร้าแอบเปลวพวด บอดบ่ค่อยมากบันไดขอเบิ่งพญาเสื้อกับอันชิ้นจางได้ไหนบ่
เออ
นี่มาต้องคู่นี่
มาต้องคู่นี่มาต้องคู่นี่
สู่อยู่แล้วสู่อยู่แล้วซ้ำพญาเซิง
เออ
คุณกลัวคุณกลัวชินจัง
สายเซิงเจอสายเซิงบ่
ทีมเอ สู่เขาเด้อคู่เด้อความหวังของทีมเฮาเด้ โอเค
แม่ของมันเคยๆเพิ่น
อย่าไปแพ้เขาเนี่ยอ
สู่บ่ได้สี
กะสิว่าน่ะล่ะ
ย่าไปแพ้เขา
อย่างเดียวสู่บ่ได้สีอย่างเดียวเออ
ไปนอนกัน
เอาสิมาเลย
ซ้อมเอวซ้อมเอวกัน ซ้อมเอวกัน เออ เออ สู้เขาสู้เออ รอจับหับรอจับหับ
อย่าบอกนะว่ายอมแพ้
สู้
มาในหมอลำฝ่ายยิ่งชุดสีชมพู หมอลำฝ่ายชายชุดสีขาวลายผ้าไทย
จองหามันจองหามัน
เดี๋ยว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 
สองแล้วสองแล้ว
เฝ้าได้ดิเฝ้าได้
สองต่อศูนย์แล้ว
เล่นแต่มวยต่ำไว้พอดี
ไปเอาออกแม่ลูกไปเอามา
ผู้ใดอยู่เทิงผู้นั้นชนะ
ชินจาง เขาเป็นผู้หญิงเขาจะผู้ชายมากลมตามมาไหนลูก
เอาไหมบอกครับบอส
เออ
เอามาไม่กับไม่อาจารย์
โอ้ยที่จริงเฝ้าได้นี่เล่นแต่มวยต่ำเว้ยเนาะ
โอ้ยเอามาเอาอาจารย์
เฝ้าแต่พวกเงียวเขา
สัวเขาสัวเขา
ผู้ชายสิมากลมหัวไอ้ผู้หญิงมาไหนลูก
สัวนะสัวนะสัวนะ
แน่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 
โอ้ย จิกมันดิจิกมัน อย่าเอาแม่จิกก่อน
เฮ้ย สู้เขาสู้เขาสู้เขาเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเอาแม่จิกก่อน อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น
ลุกขึ้น
อ่ะ
เกิด
เอาลุก
ทีม
เหตุแล้ว
ขึ้นก่อน
บีบาดเจ็บทีม
เกิดเหตุลุกขึ้นลุกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บีบาดเจ็บ
ลุกขึ้นโอ้ยลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ลุกขึ้นก่อน มาแล้วมาใส่ลุกขึ้นก่อน
เดี๋ยว
ลุกเออเออ
หันหน้าไปข้างหน้าหันหน้าไปข้างหน้า
บอ
ทีมบีบาดเจ็บ
เดี๋ยวหันหน้าก่อน
เออหันหน้า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หันหน้าก่อน ยืนตรงยืนตรง เคารพธงชาติ โค้งคำนับหนึ่งสองสาม
ยืนตรง
ฮึบ
กำลังค่ะ
บอส บอส เห็นแท็กซี่ก็ไม่ต้องบอกดอกว่าทีมไหนชนะขนาดทีมบีนะก็เก่งแตกดูกป่านนี้โอ้ย
เออ
บอดแตกปานนี่อันตาสิ้นใจบ่นี่
ย่อมแพ้ไปหนิย่อมแพ้ไปสิสู่กล้าสู่ต่ออยู่บ่ เนี่ย
กูว่าบอยอะไรส่งได้ขาดแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับโตเกียวลำซิ่งหน่อยเร็ว
อ่า
ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับพี่น้องช่วงสุดท้ายแล้วกับเต้ยลากับทีมงานโตเกียวลำซิ่งครับพี่น้องเอาบ่อะไรอย่าห่างเสียเวลาพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับผมขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับพี่น้องกำลังใจทั้งบ้านเกือบหมื่นท่านในวันนี้ที่ซื้อบัตรเข้ามาให้กำลังใจพวกเราโตเกียวมิวสิกนะครับผมวันนี้ผิดพลาดประการใดนะครับผมลามกหรือสิบแปดบวกให้พี่น้องมองเป็นศิลปะนะพี่น้องเรามองข้ามไม่ได้คำว่าสิบแปดบวกชีวิตจริงเราแล้วและเติบโตกับคำว่าการพัฒนากับทุกศาสตร์ทุกศิลป์ครับพี่น้องขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจสำหรับทีมงานโตเกียวมิวสิกขอบคุณครับ